ส่วนใหญ่แล้วคุ้มเจ้าพระยาจะชอบพระในลักษณะของเนื้อตะกั่วหรือชินตะกั่วมากกว่า ด้วยเหตุผลหนึ่งเลยก็คือว่าพระเนื้อตะกั่วหรือชินตะกั่วนั้นส่วนใหญ่พระวัดประคองจะมีแทบจะทุกพิมพ์ครับทำให้เราเล่นได้หลากหลายพิมพ์สำหรับผู้ที่ว่าสนใจจะเช่าบูชาถ้าเป็นเนื้อตะกั่วหรือชินตะกั่วจะมีพิมพ์ที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วมันมีเสน่ห์ในเรื่องของการเล่นหาการสะสมเล่นได้กับทุกพิมพ์สองเลยก็คือพระผิวประหลอด ยิ่งผิวประหลอดที่ขาววาวด้วยความสู้แสงความวาวนี่แหละครับ คือเวลาเราบูชาติดตัวเนี่ยมันดูมีออร่ามากเปรียบเหมือนกับอัญมณี เราก็เลยจะนิยมในเรื่องของพระเนื้อตะกั่วที่ผิวประหลอด ยิ่งประหลอดยิ่งสวยเราจะยิ่งชอบ แล้วก็สามเลยในเรื่องของความเก่า ความเก่าในเนื้อของตะกั่วหรือชินตะกั่วนั้น ผมว่ามันเล่นง่าย การดูตะกั่วที่เป็นผิวประหลอด หรือในลักษณะของที่เป็นเนื้อชิน มีการระเบิดอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราค่อนข้างจะปลอดภัย พระผิวประหลอดจะมีเสน่ห์มากกว่าเนื้ออื่นโดยส่วนตัวนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งความเชื่อในเรื่องของประหลอดที่มีความเชื่อมาแต่ดั้งเดิมเลยก็คือการคุ้มครองป้องกันสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย เพราะฉะนั้นทางคุ้มเจ้าพระยาเลยจะนิยมพระเนื้อตะกั่วหรือชินตะกั่วยิ่งผิวประหลอดด้วยเราจะชอบมากเป็นพิเศษ